Chevrolet Captiva นะฮะ อาการวิ่งอืดๆ ไฟโชว์ Air 4 แต่ว่าเปลี่ยนมาใหม่แล้วก็ยังงงๆอยู่ แล้วก็จะลบออกนะครับ ส่วนของหัวฉีดมีไหลกลับเร็ว เท่าที่เห็นก็เดี๋ยวเราเอามา test ดู จะแก้ปัญหาการวิ่งอืดยังไง ช่างกำลัง test หัวฉีดนะครับ อาการรถวิ่งอืดๆอืดแบบว่าขึ้นเขาไม่ได้ อุ๊ย อุ๊ยทำไมมันร่วงเร็วจังเลยอะเข็มตัวนี้นะครับ เป็นตัวกักแรงดันบอกได้เลย ก็จริงๆแล้วมันควรจะหล่นช้าๆนะครับ หนึ่งคือการปล่อยให้มันสเปรย์เป็นละออง ได้รุนแรงขึ้นนะครับ ก็จะไม่กินน้ำมัน แต่คันนี้ควันไม่ดำแต่วิ่งอืด เดี๋ยวไปดูซีซีนะครับว่าจะเยอะหรือน้อย Chevrolet Captiva หัวฉีดอาการคือตันนะครับ แล้วก็ไหลกลับเร็ว อันนี้เป็นปลายหัวฉีดใหม่ สังเกตดูถ้าเทียบกับปลายเก่านะครับ ตัวนี้น้ำมันจะมากกว่าหลายซีซีเลย ตรงนี้นะครับที่ทำให้มันวิ่งอืดๆ บวกกับน้ำมันที่ไหลกลับเร็วๆด้วยนะฮะ ถอดหัวฉีดออกมาทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนปลายหัวฉีด เนื่องจากซีซีน้อยแล้วก็เปลี่ยนชุด control ซ่อมไหลกลับนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะไหล่ที่เราถอดออกมา เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด 4 ต้นเลย นี่ช่างกำลังทำการประกอบ ซ่อมครับ จอทางด้านขวา นี่ทำเหมือนจะตัดต่อ ไหลกลับต้องนิ่งกริบแบบนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวซีซีมันออกมาแล้ว เพราะซีซีเรา test ไปตอนแรกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่ารถจะกลับมาวิ่งดีเหมือนเดิมหรือเปล่า วิ่งยังวิ่งยัง
แล้ว
วิ่งเหรอ
รีฟาส
เดี๋ยวลองถามเจ้าของรถหน่อยพี่ครับ รถเป็นไงบ้างครับ ฮะ
ไกลเป็นหน้ามือเป็นหลังมือ
หน้ามือหลังมือเลย วิ่งแรงขึ้นไหม
ก็ ฮะดีขึ้นเยอะฮะ
ดีขึ้นเยอะเลยนะ
อ่าฮะเพราะอัตราการจ่ายน้ำมันมันเพิ่มขึ้น 25%ได้
ใช่ครับ ก็น้ำมันมันหายไป ก็คันนี้นะครับ พี่เขาออกไปลองมาแล้ว พอดีผมไปไม่ไหวจริงๆวันนี้ไม่ค่อยสบาย ตอนนี้กินยาเขียวอยู่นะฮะ ก็แนะนำพี่ๆเพื่อนนะครับ รถมีอาการวิ่งไม่ออกเร่งไม่ขึ้นก็ติดต่อสอบถามเข้ามาดูนะครับก็อันนี้มาจากที่ไหนครับพี่
มาจากบางกะปิครับ
บางกะปิไม่ไกลเท่าไหร่แค่นี้
ไม่ไกลเท่าไหร่ตั้งใจมา
ขอแค่
9 โมงมาไม่ทัน
อ๋อครับผม
ได้แค่10 โมง
ดีแล้วพี่มา9 โมงผมก็ยังไม่สบายอยู่ โอเคครับพี่ ก็ขอบพระคุณมากนะฮะ
ครับผม
ก็เชฟโรเลตนะครับ ใครมีปัญหาประมาณนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ร้านอยู่พุทธมณฑลสาย2ซอย21/1แยก8นะครับฝากด้วยครับ สวัสดีครับ